สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะทำก๋วยเตี๋ยวให้ลุงฮันเดี๋ยวไปดู ลุงฮันแกทานอะไรมั่ง นะคะก๋วยเตี๋ยวลุงฮัน ก็ ต้มน้ำซุปอีกหม้อหนึ่งไว้ อันนี้ก็ ต้องตักแกชอบแบบว่า เละๆอะค่ะ <laughs> แกชอบอะไรที่เละๆนะลุงฮัน เดี๋ยวเอจะมาทำของเอนะ อันนี้เอทำของลุงฮันเลยนะ เนี่ยค่ะ หม้อตุ๋น ก๋วยเตี๋ยว นะ เอ็มทำของลุงฮัน เพราะว่า ทำให้ลุงก่อนทำไมถึงทำให้ลุงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลุงแกจะตัดผมค่ะ ลุงแกจะตัดผม ลุงแกไม่กินลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมไม่ตักลูกชิ้นให้ลุง ลุงแกไม่ชอบกินลูกชิ้นนะคะ แกไม่ชอบกินกระเทียม แกไม่ชอบกินลูกชิ้น แกชอบกินหมูสับ แล้วก็เนื้อหมู อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ก็จะตักให้ลุง ลุงกินแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้กินอะไรเยอะ แกชอบซดน้ำ รากผักชีแกก็ไม่เอา นะ เดี๋ยวไปปรุงแก กระเทียมแกก็ไม่เอานะคะ เนี่ยลุงแกทานแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวต้องถามแกว่าจะปรุงอะไรอีกไหม แกทานแบบ จืดๆนะคะลุงทานแบบจืดๆ เดี๋ยวใส่ตั้งฉ่ายให้แก เมื่อกี้จะหาตั้งฉ่ายแล้วก็ ตั้งฉ่ายชั้นใดวะ พอกันเลยสองคนผัวเมีย ของเยอะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเองหาตั้งฉ่าย หาตั้งฉ่ายไม่เจอ ตั้งฉ่ายอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง หาตั้งฉ่ายก็จะเสร็จ <laughs> เนี่ยค่ะใส่ให้แกแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้แกไปทานเลย ลุงแกไม่ได้อะไรมากมายนะคะ แกทานมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวจะถามแกว่าเอาอะไร เพิ่มเส้นเพิ่มอะไรไหม อันนี้ของลุงนะคะเพื่อนๆอันนี้ของลุง ลุงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ลุงก่อนนะคะ โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆ
กินก๋วยเตี๋ยวกับผมไหมครับ ดีก๋วยเตี๋ยว
I have a headache.
ลุงฮันปวดหัวค่ะเพื่อนๆ อร่อยไหม
Mm. Heet.
อยากว่าอร่อย ลุงฮันแกปวดหัว แกตัดผมนะคะ ไม่ช่วย
Dankjewel. อร่อยมากๆอร่อยมาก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  And a headache. มาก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  Lekker. Echt lekker.
ลุงฮันบอกอร่อยครั้งแรก
อร่อยมากมาก Mona Mina.
ไม่ได้โม้นะ
Mina Mona. Mina Mona.
เออโม้ดีนะ
อร่อยมากมาก Mina Mona.
เออไม่ได้โม้นะ กินกับลุงฮัน
Mona Mina Mina Mona.
ไม่ได้โม้นะ เอกก็กำลังต้มของเออยู่นะคะเพื่อนเพื่อนก็ดูลุงฮันไปก่อน
Wat is te warm in Thai?
ร้อนครับ
Korn krab?
ร้อนร้อน
Ron krab.
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
Ron tikim krab. Ron tikim krab. Krab. Ron tikim krab.
แกฟู Wacht voor moment. ไปดูของเอทำมั่งค่ะเพื่อนๆ มาดูของเอทำมั่งเพิ่งไปตลาดมานะคะ มันอาจจะรกนิดนึงนะคะ อุปกรณ์อะไรทั้งหลายเลย <laughs> นะคะ ก็ เส้นเสร็จมา ลวกเส้นเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเอามาลงนี่เลย มาลงนี่นะคะ ลงนี่ ของเอจัดหนักจัดเต็ม ซีอิ๊วขาว อ๋อลุงฮันไม่ใส่นะคะเพราะลุงฮันเขา เอใส่ลงไปในน้ำซุปแล้วก็เลยไม่ใส่ให้เขา ซีอิ๊วขาวแล้วก็ โอ้ย โอ้ อีกแล้ว จะต้อง อย่างนี้ทุกทีเลยนะคะเพื่อนๆแป๊บนึงนะ พอดี เปิดฝาไม่ได้ ไม่น่าละคนเมืองนอกเขาถึงไม่เอาฝา ไม่เอา ได้แล้ว เทียมเจียว เทียมเจียว แล้วก็เจียวเอาไว้นะ แล้วก็ ตั้งใช้ มาคลุกกันก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะ ถั่วงอกชอบถั่วงอก ถั่วลันเตา ก็ได้ นะ ก็จัดผักอะเยอะ มาเลยค่ะทีนี้ เรามา ตัก เครื่องปรุงใส่กัน ลูกชิ้น โตๆคำชิ้นใหญ่ๆนะคะเพื่อน ลูกชิ้นเยอะไปโอ้ ลุงฮันเลยค่ะ ขออภัย เนี่ยค่ะตักเลยค่ะเพื่อนๆไปน้ำ ถ้าน้ำคลุกคลิกหรือน้ำไม่คลุกคลิกก็ตามใจเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยกัน มา จะปรุงเครื่อง นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เรามาปรุงเครื่องกัน ใส่ ต้นหอม ผักชี ใส่น้ำตาล เพื่อนๆชอบน้ำตาลเยอะไหม ส่วนเอชอบเข้มข้นค่ะ คือเอเจาะเบาหวานอยู่นะเพื่อนๆ เอไม่มีเบาหวานนะ เอเจาะเบาหวานอยู่ เอเป็นคนโชคดีอยู่ว่าเอไม่มีเบาหวาน นะ แล้วก็พริก นี่ แล้วก็ ชอบเปรี้ยวอมหวานนะ ก็ชอบส่วนใหญ่จะเปรี้ยวนำนะ เดี๋ยวลองดูเนี่ยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปทานกัน นะคะเดี๋ยว ไปจัดกัน ถามว่าโอ้ พริกไทยใส่ยังพริกไทยใส่แล้วนะคะเอใส่ลงไปใน ไออะไรนะ เอชอบใส่ตั้งฉ่ายเยอะ เอใส่ลงไปในหม้อ แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคลุกกินกันนะคะเพื่อนๆอู้ยังอร่อยเลย สักชามไหมคะ สักชามไหมคะ ไปเดี๋ยวไปกินกันนะพักสักครู่เดี๋ยวไปกินกัน มาค่ะเพื่อนๆมาทานถึงคิวของเอละ <laughs> ถึงคิวของเอแล้วมา ดูซิว่าจะต้องใส่อะไรเพิ่มไหม คลุกไปก่อนนะคะเพื่อนๆเอใส่ผักเยอะอยู่นะเนี่ยเอใส่ผักเยอะกว่าเส้นนะ อร่อยมากๆเลยฮั่น
อร่อยมากๆ
ถ้าทำก๋วยเตี๋ยวลุงฮันแกกินได้แต่แกก็ไม่ใช่ว่าแกจะกินตลอดนะคะเพื่อน ใช่ว่าแกจะกินเหมือนเราตลอดแกไม่กิน นานๆแกจะกินที
อร่อยมากๆ niet Marjaan.
I say about you sometimes you eat noodle soup sometimes you not eat.
But I like very much.
Okay.
I love very much, but I cannot eat much. But now I eat a lot.
อ่าฮะ อร่อย ต้องใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะ แต่ว่าจัดว่าเด็ดค่ะเพื่อนๆ กินกันเด้อ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เอจะปรุงรสชาติแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยนะคะเพื่อน ก๋วยเตี๋ยวจริงๆแล้วรสชาติที่เอปรุงเป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แต่ไม่ใส่ถั่วเอไม่ชอบใส่ถั่ว ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำทีไรเอก็ไม่ชอบใส่ถั่วเอก็ไม่ใส่
Wat nou weer?
งานแกเลยขออภัยด้วยนะ แกอายุมากแล้วแกท้องไส้ไม่ดี <laughs>
Uh-huh.
เส้นเนี่ยคุณเอนเต้ซื้อมาฝากนะ คุณเอนเต้ซื้ออันนั้นมาฝากยังไม่ได้กินเลย อะไรนะ เกี๊ยวอะ จนคุณเอนเต้จะกลับบ้านแล้ว อร่อยค่ะเพื่อน อร่อยจริงๆ เอใส่น้ำคลุกคลิกนะ เอไม่ได้ใส่น้ำเยอะ เอใส่น้ำคลุกคลิก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ลูกชิ้นโตโต รากผักชี เพื่อนๆถามว่าพี่เอเมื่อไหร่จะปลูกผัก ตอนนี้ยังปลูกไม่ได้นะคะ อากาศยังเย็นอยู่ เราประมาณ มีนาโน่นนะถึงจะปลูกได้นะ มีนาก็กลับบ้านอีก เมษาโน่นนะถึงจะมาปลูกนะ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปซื้อผักบุ้งมา แต่ที่แน่ๆคะน้ากับผักชีขึ้นเยอะ ข้ามา
Dat gaat toch niet, denk ik?
Ja, bij wat daar.
Is er één?
Ja, wacht. Still hopen. Of niet? Huh?
Ja, a little bit. Ja, a little bit, ja.
Wil je tablet voor mij?
Nee, ik pak geen tablet. I eat so much every day. Hm?
Let voor hoofdpijn.
Not so much hoofdpijn, oké?
โอเค มันบ่นปวดหัว บอกให้กินยา แกบอกว่าปวดนิดหน่อยไม่ได้ปวดเยอะ อันนี้ถั่วแขกนะ ถั่วแขกอ่ะ มันใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ ลูกชิ้น ขอโทษค่ะ นี่เอไม่ใส่น้ำปลานะเพื่อนๆเห็นเอใส่น้ำปลาไหมเอไม่ได้ใส่น้ำปลานะ แต่ว่า อร่อยไหมอร่อย เพราะว่าความเค็มมาจากตั้งฉ่ายกับ พริกไทยแล้ว แล้วก็กับเกลือกับพริก รวมๆกันแล้วเขาก็เค็มเราไม่ต้องใส่น้ำปลา แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้ว มันยังมาตีหน้ากันอีก อร่อย กินข้าวเช้าวันนี้วันอะไร วันนี้วันพฤหัสนะคะเพื่อนอาจจะเป็นตอนเย็น ประมาณ6 โมงของเพื่อนๆแล้วก็ได้ อาจจะเป็น6 โมงของเพื่อนๆแต่จะเป็น ช่วงเที่ยงของบ้านเอนะคะ ก็มากินข้าวเช้ากัน ตื่นมาเช้ามาทำอะไรไม่ได้ทำอะไรดูข่าว แล้วก็ ไปเที่ยวโรงงานทำงานนิดหน่อย ไปนั่งทะเลาะกัน <laughs> ทำงานกันที่ไรทะเลาะกันทุกที โรงงานจะไล่ออกอีกแล้ว <laughs> โรงงานจะไล่ออกแล้ว Zaterdag. Zondag. Ik wil naar ergens voor de zee. Dat mag dat.
Dat ligt er maar aan Pink. We first have to do the work and talk later. Goed?
Ik heb heel veel werk. บอกว่า วันอาทิตย์อยากไปทะเลโรงงานบอกว่า งานเยอะ